ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยและพี่น้องเนาะของอาจารย์เซียน เลขล่างล่างอย่างเดียวอาจารย์พี่น้อง งวดก่อนเพิ่นก็ส่งมาให้พ่อแต้มอยู่ ครับเพิ่นให้วิ่ง1 1กับ5พี่น้อง ก็มี58ในนั้นเลข6หาง6คู่นะพี่น้องพ่อแต้มบ่ได้ลง นะครับงวดนี้ก็เลยเสียมาลงฝากพี่ฝากน้อง โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ครับอันนี้คือมือวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16เมษายน68เลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง266 227ครับเลขล่างก็ออก85เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามมึงเนาะพี่น้องเนาะ เซียนเลขล่าง นะครับส่งมาให้พ่อแต้ม ครับจะมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข่าคอยเดินตัวเด้ออาจารย์ในงวดนี้ นะครับ วันนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะจะมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันนะครับ2 พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ
ยัง
อาจารย์เพิ่นบ่อยากออกสื่อออกเสียงนะพี่น้องเด้อก็ได้เขียนเอา เลขเด่น เซียนเลขล่างนะพี่น้อง เซียนเลขล่าง ครับล่าง วิ่ง 0กับ9นะครับ เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่9นะครับ ครับวันนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้อง0มี0 03 04 07นะครับนี่คือหลักศูนย์พี่น้อง3หาง นะครับ เก้าได้พี่น้องเด้อบัดนี้มี93 94 97นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า58เข้าตัวกลับได้อพี่น้อง ครับอาจารย์พนินให้พี่น้อง ครับ93 94อาจารย์เพิ่นบอกได้พี่น้องเด้อ กลับตัวด้วยนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ หลักศูนย์มาเก่าได้พี่น้องเด้อ03 04 07แต่ว่า อาจารย์เพิ่นให้ที่เก้า นะครับ 93 39 49 94นำเลยพี่น้องเด้อหรือว่ามา97กับ79นำ กลับตัวไว้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยปังๆเด้ออาจารย์ในงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะครับเนาะที่เอามาลง ครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ติดตามนำกัน ครับเป็นจังโศกเนาะพี่น้องเนาะคันเขางวดนี้งวดหน้าพ่อแต้มก็ติดตามมาให้อีกนะพี่น้อง ครับเพองวดที่ผ่านมาเห็นแล้ว58นะครับเลขออก85เข้าตัวกลับ ครับงวดนี้อาจารย์มันก็บอกกลับตัวไว้นำ นะครับ คอยเขาคอยให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับวัน ที่2เนาะพี่น้องเนาะที่2พฤษภาคม 2568เลขเด่นเซียนเลขล่าง ครับล่างวิ่ง0กับ9เน้นที่9เอา ก็มี03 04 07เนาะพี่น้องเนาะ93 94 97กลับตัวด้วยนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนเลขล่างเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม